อันนั้นแน่ นั่งรอไลแมนเหรอ
เห็นแล้วก็พูดอย่างนี้
อย่าจะจะนั่งรอไลแมนเลยค่ะ อะไรไลแมนไง ไลแมนไงไอ้หนุ่มนั่นมาอีกไหม เอ๊ะปากแข็งนะมึงอะเสียงแข็งเลย
นี่กี่โล
ไม่ได้ถึงโลอันนี้เอามาให้เลยเนี่ยมีมีเด็กอยากกินมะม่วงกูเอามาให้ เอากูเอามาให้ไงกูไม่ได้เอามาขาย นี่เอาพริกเกลือมาให้สามอย่างเลย นี่พริกเกลือลาว เดี๋ยวกินเลย
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยดิอันนี้กะปิแห้งน้ำปลาหวานเพิ่งทำมาวันนี้นะ จริงๆนี้มึงเชื่อไหมคนติดตามกูนี่เจ็ดแสนนี้ได้กินของกูประมาณไม่ถึงร้อยคนนะในโลกออนไลน์เนี่ย กูขี้เกียจทำ กูเคยทำ
อันเนี้ยเหรอ
เออ มึงกินเลยแกะ
ทำไมมันมีแต่พริกอ่ะ
กุ้งมันหมด
เอ้า
เออกูลืมซื้อ กูจะไปซื้อตลาดตกโกเนี่ย
แล้วมันจะอร่อยได้ยังไง
อร่อย
ก็มันขาดกุ้ง
มึงลองดู มึงลองดูก่อนกูบอกอร่อยก็อร่อยดิเอานี่กูซาหั่นมาแบบโอ้โหเป็นลูกแบบ นี่นี่มันต้องกินอย่างนี้เลย
กินแต่น้ำกินแบงค์ ปอกมาให้ด้วย แม่ต้องภูมิใจแน่ๆเลย
อยากกินมะม่วงนี่เอา
พี่เบส
อย่างนี้เลย เอาเหรอ เอา เนี่ยอร่อย
ก็ไม่มี
เอาอย่างนี้เลยเอา เอา เอา
พี่เบสมันเป็นพริกอ่ะ
บอกว่าอร่อยอร่อยก็อร่อยดิ เปรี้ยว อร่อยไหมน้ำปลาหวานนี่ขนาดไม่มีกุ้งนะ ยังไม่ไม่ยังไม่ได้ใส่กุ้งนะจะแวะไปซื้อกุ้งตลาดนัดเนี่ย มันเปรี้ยว
อร่อย
อร่อยเอากะปิมั้งดิ เร็วๆกะปิหน่อย
อันนี้อร่อยอยู่แล้ว
เอ้จะขายสูตรเลยนะเดี๋ยวจะเปิดขายสูตรละขอรับห้าสิบคนแรกก่อนเลย เออ ไม่ต้องมาซื้อแบรนด์ชงแบรนด์ชายแล้วเดี๋ยวพร้อมพร้อมให้ใช้แบรนด์ด้วยหนึ่งปี
อร่อย
กะปิมาอร่อยอยู่แล้วของกูอะ
อันนี้อร่อยกว่านี้
ฮะ กะปิกูมัน original มัน ของแท้อยู่แล้ว เออเอาพริกเกลือลาว พริกเกลือลาวมั้ง เดี๋ยวเปิดรับห้าสิบคนแรกครับ เอาพร้อมสูตรไปเลยสี่อย่างกะปิหวานพริกเกลือลาว น้ำปลาหวาน ก็อะไรวะ กะปิแห้ง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทใครสนใจเดี๋ยวทักมาเลยผมเปิดรับแค่ห้าสิบคนแรกนะ แล้วเป็นไงไอ้หนุ่มได้อะไรยัง เอ๊ะเจ๊เจ๊ไอ้หน้ามึงใส่ขึ้นเยอะจริงเนี่ย เออ ครีมมันดีว่ะใช้เลยว่าบอกกูเดี๋ยว ถ้าพี่วางแล้วบอกพี่หน่อยนะกูจะไปใช้มั่ง หน้ากูดำแล้ว
ทำนี้อร่อย
อร่อยไง เอ้ยนมมา อุดหนุนนมชุดนึง เร็วๆพรุ่งนี้กูจะไปหาหมอเบาหวานกูลด ถึงไม่ได้ใบรับรองแพทย์
หนูบอกแล้วให้ซื้อรีบซื้อ
เออนี่นะกูจะรีบกินพรุ่งนี้ไง
นี่ไงกี่เดือนแล้วเนี่ยพี่แบงค์ไม่มาซื้อนมหนูเนี่ย
อืมเดี๋ยวเบาหวานกูเอ้ยเดี๋ยวเบาหวานกูลดได้เร็ว นี่มันซื้อเพราะจะเอาเบาหวานเนี่ยพรุ่งนี้ไปหาหมอเผื่อได้ลาได้ไปทุลงทุเราสักอาทิตย์สองอาทิตย์
รีบเก็บก่อนเดี๋ยวพี่แบงค์จะเอากลับ
ตรงนี้แบบเนี่ยเวรกูว่าเข้าถี่หายเลย สี่วันเข้าครั้งสี่วันเข้าครั้งตอนเนี้ย
ก็ดีแล้วไง
ดีตรงไหนอ่ะ
ชีวิตพี่แบงค์ก็จะได้ไม่ต้องว่างไง
โอ้โหให้กูว่ามันก็ได้เถอะ
ไม่เป็นไร เนี่ย
อย่างนี้ที
ในแยกนี้มีแต่คนถามหาพี่แบงค์
เออ มันทวงหนี้กูนะแหละกูยืมตังค์มันมาหมดแล้วแหละ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูบอกให้
เอ้ยไม่ต้องบอกกูหรอก
บอกว่าพี่แบงค์อยู่ศูนย์อะไรสักอย่าง
เนี่ยจ้ะ ไอ้นี่คนหน้าสดใสเขาเรียกว่าคนมีความรักนะเนี่ยใครมาจีบลูกสาวกูวะรอบหน้ามาบอกให้มันอยู่เจอกูก่อนนะ กูสแกนก่อนผ่านไม่ผ่าน เอาไปเอานมมาให้พี่
เอาชูอะไรชาหมัก
ไม่เอา
ชาหมักเออ
อุ้ย ไม่เอาตัวกูซิด จะกินกูจะกินเยอะเกิดกูบอกกูจะมาเอาความหวานกูจะเอาเบาหวาน